อ๋อเรือตรงท้ายดึงนะคะดึงแกว่งไงค่ะ อยู่กลางแยกน้ำโอม โอ้โห น้ำกระจาย โอ้ยมีเอียง แต่งกระบวนให้ตรงนะคะแต่งกระบวนให้ตรง ตุ้มพาทำ Channel ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ กดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อย